เวลา 16:59 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังวัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทรงเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปหินจุยเจีย กับทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอัฐิธาตุหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เฝ้ารับเสด็จ พระพุทธรูปทองคำที่อัญเชิญประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์ณพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน สร้างขึ้นตามปฏิปทาของหลวงปู่อุ่นล่าทิตธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแก้วชุมพลจังหวัดสกลนคร หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน และคณะศิษยานุศิษย์จึงบริจาคทองคำและเงิน สมทบทุนสร้างพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ร้อยละ 99.99 น้ำหนักสุทธิ 50.5 กิโลกรัม ส่วนพระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปพิงโก และพระพุทธรูปหินจุยเจีย คณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดสร้างขึ้น โดยพระพุทธรูปเงินสร้างจากเงิน ค่าความบริสุทธิ์ร้อยละ 92.5 พระพุทธรูปพิงโกสร้างจากทองคำบริสุทธิ์ร้อยละ 42 และพระพุทธรูปหินจุยเจีย สร้างจากหินควอตซ์เกรดดีที่สุด พระพุทธรูปทั้งสี่เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิผินพระพักตร์ครบจตุรทิศสำหรับพระกรันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานพระอบทองคำบรรจุพระอรหันตธาตุและพระอบทองคำลายดอกบัวบรรจุอัฐิธาตุหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน พร้อมเครื่องสูงอื่นๆ เช่นต้นโพเงิน โพทอง ต้นไม้เงิน ต้นไม้ทอง โดยคณะศิษยานุศิษย์บริจาคทองคำและมอบหมายให้วิทยาลัยช่างทองหลวงศาลายา จังหวัดนครปฐมจัดสร้างเครื่องสูง เพื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนยอดพระเจดีย์ที่ระดับความสูง 33 เมตร โครงการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ วัดเกศรศิลคุณ คณะผู้ออกแบบและคณะกรรมการด้านต่างๆ ร่วมกันดำเนินงานด้านโครงสร้าง และงานสถาปัตยกรรมทั้ง 3 อาคาร ประกอบด้วยพระธาตุเจดีย์ พระวิหาร และพิพิธภัณฑ์ พร้อมส่วนประกอบอื่นๆ แล้วเสร็จตั้งแต่เดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมาเป็นแนวเดียวกับจิตกาธาน สถานที่พระราชทานเพลิง พระสรีระสังขารของหลวงตาพระมหาบัว และเป็นทิศทางเดียวกับแนวชี้ตรงไปถึงพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดินแดนพุทธภูมิในสาธารณรัฐอินเดีย พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล เป็นสถาปัตยกรรมศิลปะล้านช้าง ผสมผสานกับศิลปะยุคกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบัน สะท้อนให้เห็นถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนาในถิ่นอีสานที่ยังคงดำรงอย่างมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของคณะทำงานทุกภาคส่วน เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติ แผ่นดิน ประชาชนจะโอบเอื้อเกื้อหนุน หนุนนำอยู่ภายใต้แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลจะแสดงจำนวน 6 ห้อง ประกอบด้วยห้องที่ 1 ธรรมของพระพุทธเจ้าทรงค้นพบทางอันหลุดพ้นจากอำนาจทั้งปวง สู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้แก่ทางสายกลาง ห้องที่ 2 จากกตัญญูมีสัจจะสู่ร่มกาสาวพัสจะแสดงการดำเนินชีวิตของหลวงตาพระมหาบัวตั้งแต่กำเนิดจนถึงออกบวชแสดงถึงความมุ่งมั่น ขยันกตัญญูรู้คุณบิดามารดา ห้องที่ 3 จากปริยัติมุ่งมั่นเพียรพยายามสู่การปฏิบัติ ตั้งแต่หลวงปู่มั่นละสังขารหลวงตาพระมหาบัวได้ออกปฏิบัติจนบรรลุธรรมในพรรษาที่ 16 ห้องที่ 4 เมตตาอบรมสั่งสอนหลวงตาพระมหาบัวสร้างวัดป่าบ้านตาดเพื่อเป็นสมรภูมิของพระสงฆ์และฆราวาสมีผู้เลื่อมใสศรัทธาทั่วทุกสารทิศห้องที่ 5 บารมีหลวงตาช่วยชาติริเริ่มโครงการผ้าป่าช่วยชาติเมื่อครั้งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ระดมทองคำจากผู้มีจิตกุศลเข้าคลังหลวงค้ำจุนฐานะการเงินของประเทศและห้องที่ 6 ละสังขารพุทธบริษัท 4 สามัคคีบูชาแสดงเรื่องราวเมื่อหลวงตาพระมหาบัวละสังขารคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมแรงร่วมใจสละทรัพย์สร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้แทนกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกจังหวัดอุดรธานีเฝ้าถวายผ้าขิดไหมลายสายทานนาคเชียงรวงย้อมดอกบัวแดงแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นลวดลายที่ออกแบบตามจินตนาการคนรุ่นใหม่จากความเชื่อและความศรัทธาผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมนำต้นแบบลายมาจากหมอนขิดโบราณหน้าต่างประตูและหน้าบันโบสถ์ พร้อมกันนี้ได้ถวายผ้าลายขิดสายทานน้ำพระทัยสายใยภูมิปัญญาชาวอุดรธานีและผ้าขิดไหมลายบัวสวรรค์ย้อมดอกบัวแดงและสายบัวแดงแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ผ้าลายขิดสายทานน้ำพระทัยสายใยภูมิปัญญาชาวอุดรธานีเป็นผ้าไหมที่รวบรวมลายขิดในแต่ละอำเภอออกแบบเป็นลายน้ำไหลเปรียบดั่งสายทานน้ำพระทัยที่มีต่อชาวอุดรธานี และผ้าขิดไหมลายบัวสวรรค์ย้อมดอกบัวแดงและสายบัวแดงออกแบบจากลายบัวสวรรค์ดอกไม้มงคลทางพระพุทธศาสนาผสมผสานกับลายไทยหน้าต่างโบสถ์